สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้ก็เวลาอยู่ประมาณสัก หกนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณครับพี่น้อง อ่าสภาพอากาศก็นู่นครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่รู้ว่าสายๆจะตกหรือไม่แต่วันนี้กับผมเองมาทำการพ่นยาพ่นปุ๋ยยาป้องกันแมลงอ้าวทำไมมันเยอะจังล่ะพี่น้องเอ๋ยบางท่านก็บอกโอ้ยเยอะจัง อ่าสำหรับการบำรุงใบของเรานี้ จะเป็นการพ่นครั้งที่สามหรือว่าพ่นครั้งสุดท้ายบำรุงครั้งสุดท้ายอ่าของใบรุ่นนี้ครับพี่น้องอ่าถ้าเราเบาบำรุงใบรุ่นนี้เสร็จแล้วต่อไปใบเขาจะแก่เต็มที่แต่ถึงเวลานั้นเราจะ อ่าเติม อ่าปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนมามันก็รอบของมันอยู่อย่างนี้แหละครับพี่น้องให้เขาแตกใบอ่อนมาเสร็จแล้วเราก็บำรุงใบเขาเสร็จบำรุงใบเสร็จก็ให้เขาแตกใบอ่อนมาอีกหนึ่งครั้งสำหรับวันนี้ อ่าผมก็จะเติมปุ๋ยสูตรเสมอครับนี่ครับอ่าสูตรเสมอนะครับแล้วก็จุลธาตุไอ้จุลธาตุนั้นมีตัวยาอยู่ตรงนั้นโอ้เยอะเลยครับพี่น้องเอ๋ยอ่าหกเจ็ดแปดเก้าชนิดสิบชนิดแล้วแต่บริษัทที่เขาจะมาให้เราอ่าอยู่ตรงนั้นครับ นี่ครับใบอยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับคือว่าบำรุงใบครั้งสุดท้ายในใบรุ่นนี้นะครับในใบรุ่นนี้อ้าวทางดินเราก็เติมปุ๋ยสูตรเสมอไปแล้วนะครับพี่น้อง อ่าสิบห้าวันเราเติมครั้งหนึ่งเพราะเราไม่มีเวลาแต่ถ้าสวนใดมีเวลาก็สิบวันครั้งหนึ่งแต่ใส่น้อยๆนะครับใส่น้อยๆแต่บ่อยครั้ง ดูครับใบ ใบอยู่ในลักษณะเช่นนี้ก็บอกตามตรงนะครับยังขาดธาตุอาหารอีกเยอะเลยครับพี่น้องเอ๋ย ยังขาดธาตุอาหาร สำหรับผู้ที่ทำสาร ก็เอาใบรุ่นนี้แหละครับเพราะเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาจะเป็นกันยาอยู่แล้วเขาก็เอารุ่นนี้แหละครับพี่น้องเอ๋ยถ้าใบเพสลาดหรือใบแก่กว่านี้นิดนึงเขาก็พ่นสารระงับใบเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนมาอีกหนึ่งครั้งแต่เป็นรุ่นธรรมชาติเราต้องเอาใบมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับรุ่นธรรมชาติ สำหรับ แล้วทีนี้ ยาป้องกันแมลงสำหรับยาป้องกันแมลงที่สวนของผมเองนะครับวันนี้เปลี่ยนสูตรไปอีกแล้วครับพี่น้อง เปลี่ยนสารตัวใหม่ ไม่อยากให้แมลงดื้อยาครับพี่น้องเอ๋ยเราก็จะเปลี่ยนสารไปเรื่อยๆเปลี่ยนตัวยาไปเรื่อยๆสำหรับปุ๋ยเราก็ยังคงที่ไว้อยู่เหมือนเดิมอยู่ถึงสาม สามเที่ยวด้วยกันก็มีปุ๋ยสูตรเสมอแล้วก็จุลธาตุสำหรับยาป้องกันแมลงเราก็เปลี่ยนสูตร สารตัวอื่นไปแล้ว สำหรับ ยาป้องกันเชื้อรา ครับช่วงนี้ครับ มีความชื้นสูงบางวันมีน้ำค้างลงอ้าวครับพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวใบเขาจะเป็นสนิมจุดสาหร่ายนะครับพี่น้องท่านก็มาป้องกันเขาด้วยนะครับ สนิมจุดสาหร่ายทางใบ ก็มาป้องกันเขาด้วย สำหรับยาป้องกันแมลงนะครับพี่น้องเอ๋ยช่วงนี้แมลงลงเยอะเลย ต้นนี้สังเกตเห็นดูยอดบน โดนโดนกัดซะแล้วครับ ข้างบนนี้โดนกัดไปซะแล้ว แล้วทีนี้ใบ ก็เป็นรูแหว่ง คือกลุ่มกลุ่มพวกนี้คือแมลงกินใบ คือหนอน เอาสำหรับ ยาป้องกันแมลงนี้เราต้องจัดกลุ่มให้ถูกนะครับ ช่วงนี้หนอน จะลงแต่ถ้าเราไปเอายาป้องกันเพลี้ย มันมันมันไม่ตายนะครับมันเอาไม่อยู่นะครับสำหรับหนอนเราต้องจัดกลุ่มให้ถูกเพราะยาเขาจะสมมติยาสารนี้สารตัวนี้ เขาป้องกันเพลี้ยกลุ่มเพลี้ยพูดง่ายๆอ่าเราเอามาป้องกันหนอนมันก็ไม่ได้นะครับแล้วทีนี้ เวลาเพลี้ยเพลี้ยลงเราป้องเอาเอาหนอนกลุ่มหนอนมาลงมาพ่นมันก็ไม่ตายเหมือนกันนะครับพี่น้องเราต้องจัดกลุ่มยาให้ถูกแต่สำหรับปุ๋ยนี้ ก็จัดตามนั้นครับ ตามที่บอกมาตั้งแต่ต้นคลิป สำหรับถ้าเราจะเอาใบอ่อนออกมาเราก็ใช้ทางดินก็สูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ดทางใบก็สูตรยี่ห้า ห้าห้าแล้วก็พวกสาหร่ายกลุ่มสังกะสีไอ้พวกที่ให้มันแตกใบอ่อนมาง่ายๆนะครับพี่น้องอ่าสำหรับ ทีนี้เขาแตกใบอ่อนมาแล้วเราก็อยู่ในกลุ่มที่บำรุงใบเขาก็คือสูตรเสมอแล้วก็กลุ่มจุลธาตุพวกแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนเออไอ้ พูดง่ายๆว่าท่านมีดีตรงไหนท่านจัดลงไปนะครับพี่น้อง ไอ้สำหรับกลุ่มป้องกันเชื้อราทางดินก็ ยาป้องกันทางดินก็ เน่าคอดิน รากเน่าโคนเน่าท่านก็จัด ไปด้วยเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกแล้วก็สนิมจุดสลายทางใบเป็นไงล่ะครับพี่น้องเยอะไหม <laughs> บางท่านก็ว่าโอ้ไม่ปลูกแล้วนะใช่ครับ ถ้าถ้าท่านคิดอย่างนั้นคงปลูกไม่ได้หรอกครับเพราะพี่น้องเอ๋ยเพราะเราปีหนึ่งปีหนึ่งเราใช้ตัวยาเพิ่งสิบสิบกว่าตัวยานะครับสารบางสารก็ มีแต่แพงๆทั้งนั้นเลย สำหรับผู้ปลูกทุเรียนก็ต้องใจรัก ถึงจะทำได้นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและภูมิภาคของท่านด้วยแต่ทุกวันนี้ ตามที่ดูๆแล้วก็ปลูกกันได้ทั่วประเทศแหละครับพี่น้องแล้วทีนี้ เหมือนภาคอีสานบางพื้นที่ เป็นพื้นที่บางบางท่านก็บอกว่าโอ้ปลูกไม่ได้หรอกแต่บางท่านก็ปลูกสำเร็จ อ้าวประสบความสำเร็จแล้วรสชาติก็แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงเพราะระบบน้ำระบบ สภาพอากาศสิ่งแวดล้อมเขาเป็นใจเอื้ออำนวยให้รสชาติที่แตกต่างกันออกไป เหมือนเหมือนกับทางศรีสะเกษนะครับพี่น้องเขาก็เมื่อ สามสิบ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีที่แล้วนี่แหละเขาก็นำทุเรียนจากจันทบุรีและยองตราดนี่แหละไปปลูกที่ ศรีสะเกษ เป็นแถวนั้นเป็นดินภูเขาไฟแล้วสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลง สภาพอากาศก็แตกต่างทางภาคตะวันออก แล้วรสชาติเป็นไงอ้าวรสชาติก็ดีนี่ครับพี่น้องเอาเป็นไงล่ะครับทีนี้เขาก็มีแบรนด์เป็นของตัวเองแต่ไอ้ที่ปลูกเมื่อ สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้วเป็นหมอนทองนะครับไม่ใช่ทุเรียนอ่าภูไม่ใช่พันธุ์ภูเขาไฟนะครับเป็นสายพันธุ์หมอนทองนะครับแต่ทุกวันนี้เขาก็เริ่มพัฒนาย่อยสายพันธุ์ออกไปเรียบร้อยแล้วก็มีภูเขาไฟหนึ่งภูเขาไฟสองภูเขาไฟสามก็ถือว่า ก็ประสบความสำเร็จ เพราะทุเรียนมีเป็นร้อยๆสายพันธุ์นะครับอ่าไม่เหมือนไอ้มังคุดที่อยู่ข้างๆหลังผมนี้นะครับอ่ามังคุดมีสายพันธุ์เดียวนะครับพี่น้องก็ยังไม่มีหน่วยงานใดที่สามารถทำสำเร็จเลยว่าเป็นมังคุดสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้เพราะมังคุดเป็นพืชพิเศษตรงที่ว่าถ้าเขาออกดอกมา ไม่ต้องผสมเกสรหรอกครับพี่น้องเขาออกดอกมาเปรียบเสมือนเขาติดลูกได้เลยนู่นครับอีฝั่งนู้นนะนู่นนู่นครับอ่ามังคุดครับ อ่าทุเรียนนี้มันต้องผสมเกสร ถึงจะติดลูกนะครับพี่น้องถ้าไม่ผสมสมผสมเกสร อ่าไม่สมบูรณ์อ้าวก็มีภูแค่ภูเดียวสองภูสามภูไปซะงั้น มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับพี่น้องแล้วการให้น้ำ การให้ปุ๋ยการที่เขาจะให้เขาออกดอกก็แตกต่างกันออกไป นี่ครับที่มังคุดครับ สำหรับมังคุด อยู่ฝั่งขวามือของกับผมเองก็คือราชินีแห่งผลไม้ สำหรับซ้ายมือของผมก็คือ ราชาแห่งผลไม้พืชสองพืชนี้เมื่อสมัยแต่ก่อนรุ่นปู่ย่าตายายของเราเอาไปปลูกรวมกันนะครับ <laughs> เอาไปปลูกรวมกันแต่ มันให้ผลผลิตการให้ปุ๋ยการให้น้ำการออกดอกมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ทุกวันนี้เขาแยกแล้วครับรุ่นใหม่ๆรุ่นลูกๆหลานๆของเราเขาแยกออกมาเขาทำเป็นสัดส่วนไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ๋ย มังคุดนะครับปีนี้ทางภาคตะวันออก โค่นไปเยอะนะครับหายสาบสูญไปในพื้นที่เยอะเลยเพราะเขาตัดออกเพื่อไปปลูกทุเรียนแทน สาเหตุอะไรสาเหตุตรงที่ว่า บางปี ก็ให้ผลผลิต เยอะความจำเป็นราคาตกบางปีไม่ออกดอกเลยครับพี่น้อง เป็นไงล่ะ เป็นเช่นนั้นเลย สู้ทุเรียนไม่ได้ ทุเรียน บางท่านก็บอกว่าโอ้อีกไม่นานเราก็จะได้กินทุเรียนสามโลร้อย มันก็มีต้องนานแล้วแต่ท่านไปซื้อที่ไหนล่ะไม่ได้สามโลร้อยทางนี้บางที่เขาซื้อกิโลยี่สิบบาทก็มีกิโลห้าบาทก็มี แต่ถามว่าไอ้ทุเรียนที่ท่านซื้อสามโลร้อยเนี่ยมันมีคุณภาพไหมรูปทรงลักษณะสวยงามหรือไม่ ก็แค่นั้นเองนะครับพี่น้องมันมีหลายราคานะครับทุเรียนมีเป็นหก เจ็ด แปดราคาเลยนะครับพี่น้องมีตั้งแต่ราคาห้าบาทนะครับพี่น้องไอ้ห้าบาทก็ไอ้ลูกที่พายุโค่นล่วงหล่นลงมานั่นแหละครับห้าบาทไอ้กิโลละแสนท่านก็ไปซื้อที่ของจังหวัดนนท์นั่นแหละครับพี่น้องเอ๋ยก็มันขึ้นอยู่กับว่าท่านใดชอบอยู่ในลักษณะเช่นใดขึ้นอยู่กับปัจจัยในกระเป๋าของท่านท่านมีความสามารถซื้อท่านก็ซื้อไป สำหรับท่านใดที่ไม่ ไม่ต้องการซื้อแพงๆแล้วก็ซื้อกิโลละร้อยสองร้อยก็พอรับประทานได้ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดี